สวัสดีครับทุกคนพบกับโปรโมชั่นไฟฉาย OLIGHT ประจำเดือนสิงหาคมนี้นะครับ โดยโปรโมชั่นเริ่มตั้งแต่วันที่ 6 สิงหาคม เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป จนถึงวันที่ 10 สิงหาคม เวลา 22 นาฬิกานะครับ ก็สำหรับเดือนนี้นะครับ ผมขอแนะนำไฟฉาย OLIGHT รุ่น PL-MINI 3 นะครับผม เนื่องจากว่าเป็นไฟฉายที่เล็กกระทัดรัดนะครับ แล้วก็จุดเด่นของเขาเนี่ยคือแบตเตอรี่ สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ เวลาพูดอย่างเงี้ยอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะถอดเปลี่ยนก็เหมือนกับแบตทั่วๆไปนะครับ อยากจะให้รู้นะครับ ต้องมาพิสูจน์กันข้างในกล่องกันนะครับผม ส่วนขั้นตอนการแกะกล่องนะครับผมขอข้ามขั้นตอนนิดนึงนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้คลิปมีความรวดเร็วกระชับมากยิ่งขึ้น ไฟฉาย OLIGHT รุ่นนี้นะครับผมขอบอกเลยว่า เป็นอะไรที่เล็กนะครับผมขึ้นชื่อว่ามินิแล้วเล็กแน่นอน สีดำๆนะครับ ดูเรียบง่าย เปิดออกมาดูนะครับ เห็นได้ชัดคือระบบตัวล็อกนะครับ หรือแล้วก็ตัวราง จะต่างจากของเดิมนะครับ ผมได้ไปดูคลิปของ OLIGHT นะครับ รุ่นนี้เราสามารถเปลี่ยนรางได้ถึง 3 ขนาดนะครับ โดยรางชิ้นนี้จะมาเดิมๆติดกับกล่องนะครับ แรกๆผมก็ยังงงอยู่นะครับ ในการเลื่อนรางสไลด์นะฮะอาจจะไม่ลื่นไหลเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าระบบตัวล็อกเนี่ย จะเป็นแบบบิดล็อก เป็นสกรู แบตเตอรี่ เรียบง่าย แต่ว่ามีจุดให้เห็นนะครับว่าเป็น ตัวล็อกปลดล็อกนะครับ อันนี้ปลดล็อกถอดออกมานะครับ ตัวนี้เป็นสติ๊กเกอร์แปะไว้นะครับ ป้องกันการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับจากโรงงาน ก่อนจะใช้งานก็ถอดสติ๊กเกอร์สีเหลืองออกก่อนนะครับ 1ก้อน ที่ติดกับแบตเตอรี่นะครับผมถอดออกมาง่าย แล้วก็เราจะมีแบตสำรองอีก1ก้อนนะครับ อยู่ในกล่อง ซึ่งแบตเตอรี่ก้อนเนี้ย เวลาการใช้งานอยู่ได้ถึง 76 นาทีนะครับ 76 นาที บวกกับแบตก้อนที่ 2 รวมแล้วก็จะอยู่ที่ 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็ถือว่า runtime ได้นานนะครับผมนานพอสมควรนะครับนี่ครับแบตเตอรี่ที่อยู่ในกล่อง ออกมาให้เห็นนะครับ เขาแถมมาให้เลยนะครับผมในกล่องนี้ แล้วก็ ส่วนราคาโปรโมชั่นเนี่ย ผมยังตกใจเลยครับผมว่าเป็นราคาที่ถูกนะครับถูกมากๆอันนี้คือขอแกะแบตเตอรี่แล้วก็มาเช็คนะครับผมเช็คแสงสว่างตอนนี้ ให้เห็นชัดๆนะครับส่วนการ test แสงสว่างกลางคืนจะทำคลิปไว้ตอนท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับการถอดประกอบก็ง่ายนะครับ เปิดปุ๊บเห็นไหมครับผมไฟ ใช้งานได้จริงๆของใหม่แกะกล่องนะครับ โดยแสงสว่างของไฟฉาย OLIGHT รุ่นนี้นะครับ แสงสว่างอยู่ที่ 600 ลูเมนนะครับผมแล้วก็สามารถส่องสว่างได้ไกลถึง 100 เมตร กันน้ำนะครับผมก็ระดับ IPX4 นะครับแล้วก็ สามารถกันแรงกระแทกนะครับตกจากพื้นที่สูงได้ถึง 1 เมตร ไฟแสดงสถานะของแบตเตอรี่นะครับ สีเขียว แสดงถึงว่า มีไฟอยู่ทั้งหมด 100-60% นะครับ ถ้าไฟสีส้มออกมาเนี่ย หมายความว่าแบตของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 60% ถึง 10% นะครับผม ส่วนไฟสีแดงก็หมายความว่าแบตเตอรี่มีความ อ่อนนะครับผมแบตเตอรี่ต่ำแล้วจะอยู่ที่ 10% ก็ เป็นสัญญาณเตือนนะครับว่าถ้าแบตใกล้หมดก็ควรจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ก้อนใหม่ที่แถมมาได้เลยนะครับหากต้องการใช้งานอย่างต่อเนื่องครับผมก็อย่างที่บอกครับแบตเตอรี่2ก้อนอยู่ได้นานถึง2ชั่วโมงครึ่งคราวนี้ผมจะลองมาใส่นะครับกับปืน Glock 19 นะครับก็แรกๆก็ใส่ยากนิดนึงนะครับผมคราวนี้ก็เริ่มคล่องแล้วครับสไลด์ ไฟฉายให้ชิดกับโครงปืนนะครับแล้วก็บิดสกรูนะครับให้แน่นเพื่อให้ล็อกกับ โครงล่างของตัวปืนนะครับในคู่มือก็บอกว่าให้ใช้ไขควงนะครับบิดให้แน่นแต่ว่าผมไม่ได้เตรียมไว้นะครับก็เลยใช้เล็บมือนี่แหละ บิดทดสอบก่อนครับคราวนี้มาดูที่ไฟฉายนะครับผมตัวไฟฉายแสงสว่าง ตอนนี้เป็นตอนกลางวันนะครับเดี๋ยวคาดว่าช่วงท้ายคลิปผมจะถ่ายในมุมมืดนะครับให้เห็นกันชัดๆว่าแสงสว่างขนาด600 ลูเมนเนี่ย จะส่องสว่างได้ขนาดไหนนะครับแล้วก็ส่องได้ไกลถึง100 เมตรนะครับมาเช็คสภาพในแสงมืดกันอีกครั้งหนึ่ง ในคลิปตอนช่วงท้ายๆนะครับ ส่วนอุปกรณ์ในกล่องนะครับผมก็มีสายชาร์จนะครับ มีคู่มือ มีคู่มือนะครับแต่ส่วนมากผมก็ไม่ค่อยได้อ่านนะครับผม <laughs> เพราะว่าการใช้งานนั้นง่ายครับ ส่วนรางนะครับสำหรับเอาไว้เปลี่ยนกับไฟฉายเนี่ยเวลาท่านเอาไว้ใช้กับรางพิคาทินี่หรือว่าตัวอื่นที่มีรางลักษณะใหญ่กว่าเดิมครับก็มีให้นะครับพร้อมกับน็อต แล้วก็ประแจครับผม ก็ตามนี้เลยครับ รูปลักษณ์ของไฟฉาย OLIGHT รุ่น PL-MINI 3 ก็ดูกลมกลืนนะครับผมยอมรับว่าดูกลมกลืนกับ Glock 19 เพราะว่ามีขนาดที่ไม่เล็กและไม่ใหญ่เกินไปนะครับ มาดูภาพมุมมองแต่ละด้านของตัวไฟฉายและตัวปืนนะครับผมยอมรับเลยว่า ดูกลมกลืนนะครับ ยิ่งตัวอักษรของ ไฟฉาย จะเป็นตัวปั๊มลึกไม่เหมือนกับรุ่นก่อนๆที่เป็นปั๊มตัวหนังสือสีขาวนะครับผม ก็ดูความสวยงามแตกต่างกันออกไป สำหรับการถอดแบตเตอรี่ ชาร์จนะครับผมเพื่อการทำการชาร์จเป็นอะไรที่ง่ายมากๆครับ แบบนี้เลยครับผม ก็นำสายชาร์จมาชาร์จได้เลยนะครับ ง่ายมากเป็นแบบแม่เหล็กเหมือนตัวรุ่นก่อนนะครับผมซึ่ง รุ่นก่อนๆของ OLIGHT เนี่ยอาจจะเป็นการชาร์จถ่านไฟฉายในตัวเครื่องไปเลยแต่รุ่นนี้ถอดนะครับผมสามารถนำมาถอดและชาร์จใหม่ได้ ง่ายครับใช้สายชาร์จแบบเหมือนเดิมทุกอย่างเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมา ทดสอบตอนกลางคืนกันให้รับชมนะครับ สำหรับการทดสอบกลางคืนในวันนี้นะครับมีสภาพฝนตกแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็มีแสงสว่างจากหลอดไฟอื่นพอสมควรนะครับแต่ไม่มีปัญหาครับผม ไฟฉาย OLIGHT สามารถเพิ่มแสงสว่างได้อย่างชัดเจนครับ อย่างที่ท่านเห็นในภาพนี้นะครับผมรีวิวให้ท่านเห็นแล้วนะครับสภาพตอนนี้ฝนตกแล้วก็มีแสงสว่างจากที่อื่น ไฟฉาย OLIGHT ยังสามารถส่องสว่างให้เห็นได้ชัดกว่าเดิมอีกนะครับและเช่นเคยครับผมถ้าหากท่านต้องการไฟฉายรุ่นอื่นที่ไม่ได้จัดโปรโมชั่นหรือ ต้องการสั่งซื้อไฟฉายนอกเหนือเวลาโปรโมชั่นนะครับสามารถใช้โค้ดส่วนลด Uncle A 2020 สามารถลดได้ถึง 12% ด้วยกันนะครับ ย้ำนะครับโปรโมชั่นเดือนนี้จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับขอขอบคุณที่รับชมครับ